สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TU Who Are Them นะคะ รายการที่จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆธรรมศาสตร์ให้มากกว่าที่เคยนะคะ ในวันนี้นะคะคือ อี พี ที่หนึ่ง และแขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร ไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ ทาด้านด้านหลังของเราตอนนี้นะคะ ก็คือชมรม TU BAND นั่นเอง และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับตัวแทนของชมรม TU BAND นะคะ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ครับน้องนนท์สังคมสังเคราะห์ปีสองครับ
ค่ะ แอนศิลปกรรมศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
น็อตนนท์คะอยากจะทราบค่ะว่าทำไมน็อตนนท์ถึงเลือกที่จะเข้าชมรมนี้คะเนี่ย
ครับส่วนตัวนะครับก็ชอบเสียงดนตรีชอบทำนองดนตรีนะครับแล้วก็อยากที่จะทำกิจกรรมที่มอบความสนุกสนานให้กับเพื่อนๆชาวธรรมศาสตร์ด้วยครับ
อืมน็อตนนท์ก็อยากมอบความสนุกให้ชาวธรรมศาสตร์กันนะคะ
ค่ะ ก็มาในฐานะ เอ็ม ซี นะคะ เพราะว่าอยากจะรับประสบการณ์ใหม่ๆ สร้างความท้าทายให้กับตัวเอง แล้วก็สร้างความสนุกให้กับทุกคนค่ะ และทาง ที ยู Band นะคะ ไม่ได้เปิดโอกาสให้แค่เพียงนักร้องนักดนตรีนะคะ ยังเปิดโอกาสให้กับคนที่สนใจในด้าน เอ็ม ซี Costume Makeup แล้วก็ พี อาร์ ค่ะ
โอ้โห น่าสนใจนะคะเนี่ย TU BAND ไม่ได้แค่ร้องเพลงเนาะ ต่อไปถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมาทำความรู้จักกับชมรม TU BAND ให้ลึกซึ้งมากกว่าที่เคย อยากจะสอบถามค่ะว่า TU BAND เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
ได้เลยค่ะ ก็สำหรับประวัติความเป็นมาของชมรมดนตรีสากลแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ จัดตั้งตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ เป็นการรวมตัวของนักศึกษานะคะ ที่ชื่นชอบในการร้องเพลงเล่นดนตรีค่ะ ซึ่งทาง ที ยู Band ของเรานะคะ ได้ปฏิบัติหน้าที่นี้มาถึง เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วค่ะ ในการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
โอ้ก็ถือว่าเป็นชมรมที่อยู่คู่กับทางธรรมศาสตร์ของเรามาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะคะเนี่ย เมื่อเช้าเล่น Instagram ค่ะ ได้ข่าวแววๆมาว่าใกล้ๆนี้ TU BAND นี่จะมีงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห งานอะไรคะ บอกเรานิดนึงได้ไหม
ค่ะ ก็งานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือ ที ยู Band Final Audition สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ จะจัดขึ้นในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้ที่ตึกปิยชาติ สอง ห้องประชุมนานาชาติค่ะ สำหรับผู้ที่จะมาร่วมงานนะคะ สามารถ walk in เข้ามาได้เลยตั้งแต่ สี่โมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
หลังจากทราบรายละเอียดงานคร่าวๆกันไปแล้วนะคะ ก็อยากจะทราบอะค่ะว่างานเนี้ยมันมีความพิเศษยังไง ลองขายนิดนึงได้ไหมคะ
ก็ความพิเศษภายในงานนะครับทุกคนเนี่ยจะได้พบกับผู้เข้าประกวดร้องเพลงทั้งสามสิบคนด้วยกันโดยจะแบ่งเป็น part ลูกทุ่งไทยสากลแล้วก็สากลแน่นอนว่าทุกคนจะได้รับความสนุกกลับไปแน่นอนครับ
โอ้น่าสนใจมากเลยนะคะเนี่ยห้ามพลาดนะคะทุกคน